ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ ภายใต้ เงื่อนไขและสถานการณ์ ทางสังคมอย่างน้อยเราก็มี สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราทุกคน นะครับ นี่เรา ร่วมกันทุกปีในการแสดงออกถึงความจงรัก ภักดี และเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเคารพของพวกเรา วันนี้หลายท่าน ใส่เสื้อเหลืองกันมานะครับ ผมเปลี่ยนสามสามรอบก็ยังไม่ได้ ไม่พอดีตัวอยู่เลย เสื้อมันเล็กลงไปเรื่อยๆ ก็เลยต้องขออนุญาตเป็นเสื้อสีขาวแต่จิตใจสีเหลืองแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้หลายท่านก็ทราบ หลังจากที่มีเหตุประทะกันที่ บริเวณพื้นที่ บริเวณไทยกัมพูชา ในเขตพื้นที่ ทัพภาคที่สอง ต่อเนื่องมาเมื่อวานที่ทัพภาคที่หนึ่ง พี่น้อง หลายท่านก็ห่วงใยในสถานการณ์การสู้รบ คณะ ของพวกเราทั้งคปท.รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย วันนี้ ก็กระจายของไปยังพื้นที่อีกหลากหลายพื้นที่ เพราะว่าในแต่ละจังหวัดก็มีศูนย์ที่ รองรับพี่น้องที่อพยพออกจากพื้นที่ แนวกระสุนตกกันในหลายจังหวัดในหลายอำเภอ วันนี้คณะรวมพลังแผ่นดิน นะครับก็ได้รับการประสานงานกัน ก็ทยอยส่งสิ่งของ ลงไปยังพื้นที่ เพื่อให้ขวัญกำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เราได้รับแจ้งมาเรื่องของเจ้าหน้าที่ทหารในการที่จะ ขอการสนับสนุนเพิ่มเติมอีกหลายอย่างพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เร่งในการที่จะต้องหาสิ่งของ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน่วยพื้นที่ทหารที่อยู่บริเวณแนวหน้าที่ทำการสู้รบ อยู่กับกัมพูชาแล้วก็ถือว่าเป็นแนวหน้าแนวรบที่สำคัญมาก น้องๆทหารทีมงานทหารก็บอกว่าต้องการแป้งเป็นจำนวนมาก แป้งโยคีที่ กันเชื้อรากันคัน ใส่ในถุงเท้าก็ได้โรยลงไปในเท้า เวลาฝนตกชื้นๆเนี่ย ผิวหนังมันก็จะไม่ลอกออกมา เชื้อราก็จะไม่อยู่ในพื้นพื้นเท้าหรือในถุงเท้าในรองเท้าในเสื้อ ใช้ทาตัวก็ได้แก้ผื่นคัน ใช้ทาเท้าก็ยิ่งดี ถ้าพี่น้องเห็นข่าวกันหลายรอบเวลาทหารอยู่แนวหน้า ออกรบโดนน้ำชื้นๆฝนตกกันแทบทุกวันเนี่ย ถอดรองเท้ามานี่เท้าแทบเปื่อยเลยใช่ไหม ดังนั้นแป้งโยคีนี่สำคัญมาก เราก็เลยวันนี้พยายามติดต่อไปยังบริษัทของ ผู้ผลิตแป้งโยคี แต่เนื่องจากวันนี้บริษัทเขาปิด พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทราบ เราก็ตั้งใจพี่น้องครับ เพราะแป้งมีความสำคัญมากแป้งไม่ใช่แป้งธรรมนัสนะ อย่าไปคิดเป็นแป้งธรรมนัสนะ แป้งโยคีมีความสำคัญรวมทั้งถุงเท้าด้วย ตอนนี้รวบรวมเสื้อได้จำนวนหนึ่ง เสื้อถุงเท้ากางเกงและแป้งแป้งพรุ่งนี้น่าจะได้คำตอบ นะครับก็จะทำการเคลื่อนย้ายไปยังบริเวณแนวชายแดนมอบให้กับหน่วยทหารโดยตรงครับพี่น้องครับ รวมทั้งวันนี้ ทางหลวงพ่อ ที่ปทุมธานี ก็ติดต่อบอกว่ามีข้าวสารอยู่ห้าตัน และมีน้ำอยู่หลายร้อยแพ็คก็พร้อมจะเคลื่อนย้ายใส่ไปสนับสนุนให้กับพี่น้องที่อพยพหนีภัยสงครามออกมา นี่ไงครับ ผมเรียนบอกพี่น้องว่านี่คือความสามัคคีของพี่น้องประชาชนไง ไอ้ที่มากล่าวหา บอกว่าชุมนุมทางการเมือง คุณไม่เห็นการรวมน้ำใจของบ้านเมืองแบบนี้เลย ไอ้คนกล่าวหาต่างหากที่เป็นการกล่าวหาทางการเมือง เพราะสิ่งที่เราเรียกร้องมาตั้งแต่ยี่สิบแปด จนถึงวันนี้และจะพร้อมกันอีกรอบหนึ่งในวันที่สองสิงหาที่จะถึงนี้ มันเป็นเรื่องวิกฤตของบ้านเมืองที่คนไทยทั้งประเทศต้องแสดงตัวออกมาปกป้องแผ่นดินของไทย ก็คุณไปเล่นเจรจาแบบนั้นไปทำให้ไทยเสียเปรียบในการพูดการเจรจา แล้วมาอ้าง มาอ้างบอกว่าเป็นเพราะผลงานของเขาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่มีใครหน้าด้านเกินที่ได้อีกแล้วพี่น้องครับ แล้วไปอ้างบอกนี่คือผลงานปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าเป็นการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริง ประเทศจีนเขาต้องชมเชยไทยอ่ะ เพราะจีนเขาตั้งใจที่จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยู เอ็น เขาก็ต้องชื่นชมไทย เพราะ ยู เอ็น เขาประณามว่ากัมพูชาเป็นแหล่งค้ามนุษย์อันสำคัญ ดังนั้นนี่เป็นการโกหกตอแหลที่ร้ายกาจที่สุดของฝ่ายการเมือง ไอ้แบบนี้ไม่ตั้งคำถามกับเขา การสงครามมันต้องรู้สาเหตุ ต้องรู้ว่าเหตุแห่งการปะทะกันเพราะอะไร แพทองธารมาบอกเหตุแห่งการปะทะกันเพราะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นการโกหกอันสำคัญ ทำไมไม่ตั้งคำถามกับแพทองธารน่ะ ทำไมไม่โทษฝ่ายการเมือง มาตั้งคำถามกับพวกเราเหลือเกิน ก็เห็นน้ำใจของพวกเราไหมที่ระดมช่วยกันอยู่ทุกวัน ที่พูดไม่ได้บอกว่าเป็นบุญคุณพี่น้องครับแต่อยากให้เห็นน้ำใจของพี่น้องประชาชน อยากให้เห็นพลังของประชาชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันส่งสิ่งของไปยังพื้นที่ ที่เสี่ยงภัย ต้องขอบคุณน้องๆและก็ทีมงานของรวมพลังแผ่นดินรวมทั้งน้องๆของคปท.ที่อยู่ในพื้นที่ ช่วยประสานงานวิ่งเต้น วิ่งขนของไปยังศูนย์อพยพ ต้องเข้าใจว่าจังหวัดหนึ่งมีศูนย์อพยพหลายอย่าง ความต้องการของแต่ละพื้นที่ของแต่ละศูนย์อพยพก็มีความแตกต่างกัน บางอย่างอาจจะล้นเกินแต่บางอย่างขาดซึ่งขาดและล้นเกินเนี่ยในแต่ศูนย์อพยพก็มีความแตกต่างกัน ดังนั้นการจัดการมันจึงมีความซับซ้อน เราก็มีทีมอาสาสมัครมีเครือข่ายของพวกเราวิ่งประสานงานกันมา บางศูนย์ต้องการสิ่งนี้มากต้องการสิ่งนี้น้อยบางศูนย์ต้องการสิ่งนี้มากสิ่งนี้น้อยก็มีความแตกต่างกันเราก็จัดหาไม่ให้ขาดสาย เพราะว่าอะไรครับ พอเกิดการสู้รบกัน มันก็มีการสูญเสียมีการ ย้ายถิ่นฐานกันมา ก็สมมุติวันนี้ถ้าหยุดยิงกันจริงก็ใช่ว่าพี่น้องจะสามารถย้ายกลับไปยังบ้านเรือนของตัวเองได้ ดังนั้น การเยียวยาดูแลพี่น้องต้องมันต้องมีต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งเดือนแล้วที่สำคัญวันนี้ปาหีหยุดยิงมันยังไม่เกิดขึ้น ผมนี่ต้องถามรัฐบาล ในขณะที่ทหารไทยรบได้เปรียบ คุณไปยอมรับเจรจาหยุดยิงได้อย่างไรอะ ในขณะที่ไทยรบได้เปรียบ รุกคืนพื้นที่ที่กัมพูชาเคยยึดครอง แต่คุณวิ่งไปที่มาเลเซีย ไปยอมรับเงื่อนไขเจรจาหยุดยิงรัฐบาลเช่นนี้เนี่ยขายชาติไหม แล้วพี่น้องครับ ไอ้คนที่ไปคุยสามคน หนึ่งซุนมาเน็ต สองอันวา สามภูมิธรรม หลังของสามคนหน้าสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยหน้ามันเหมือนทักษิณชินวัตรนะ ก็ฮุนมาเน็ตก็เป็นลูกชายเพื่อนรักของทักษิณลูกชายของฮุนเซน อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียน ปัจจุบันคนมาเลเซียลงถนนไล่กันเป็นหมื่น อันวาอิบราฮิมตั้งทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ภูมิธรรมเวชยชัยไม่ต้องพูดถึง มองหน้าไปก็หน้าสี่เหลี่ยมทันทีเลย ดังนั้นไอ้ปาหีที่ไปคุยกันที่มาเลเซีย ในขณะที่ไทยกำลังได้เปรียบในการสู้รบ ในการปกป้องอธิปไตยของไทย อย่าลืมนะครับ ผมย้ำเสมอเมื่อวานก็ย้ำ นี่คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ เอาคืนในพื้นที่ที่กัมพูชาแอบมาติดตั้งแอบมาตั้งฐานส่งกำลังบำรุงมาตั้งฐานทัพ ทหารเขาก็รอจังหวะนี้มานานในการที่จะขอคืนพื้นที่ประเทศไทย ด้วยเงื่อนไขอัตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แม่ทัพภาคที่สองท่านก็พูด มาโดยตลอดว่าพื้นที่ที่ทหารไทยถือครองมาอยู่คือพื้นที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น สามข้อที่ไปตกลงกันสามคน ก็อ้างจีนและสหรัฐเป็นคนช่วยประสานงาน ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่ภูมิธรรมบินไปอ่ะ ในขณะที่ทหารไทยได้เปรียบ ซุนมาเน็ตถ้าอยากหยุดยิงต้องบินมาขอขมาที่ประเทศไทย เราต้องถือกำลังข่มทางการเมืองเหนือกว่าเขาด้วยก็ในเมื่อกำลังข่มทางทหารเราเหนือกว่าแต่การเมืองเรากลับอ่อนแอกว่า ผมจึงไม่เข้าใจว่าภูมิธรรมเวชยชัยคิดอย่างไร กำลังข่มทหารรบเหนือกว่าแต่ฝ่ายการเมืองกลับทำตัวอ่อนแอกว่าบินไปรับเงื่อนไขหนึ่งหยุดยิงพอเข้าใจได้ หยุดยิงหลังเที่ยงคืนพอเข้าใจคำหมายนี้ได้ แต่ความหมายคือว่าอาจจะมีการไม่หยุดยิงจริงก็ได้เพราะกัมพูชามันเจ้าเล่ห์มาโดยตลอด สองสามข้อที่ต้องอภิปรายที่ต้องเล่าสู่พี่น้องฟังให้ชัดหนึ่งหยุดยิงเข้าใจได้ณวินาทีนี้ ก็หยุดยิง ก็เพื่อทำความสะอาดบางส่วนกันก่อน ขนย้าย ศพของทหารกัมพูชากลับเหมือนที่ทหารไทยทำคือการให้เกียรตินักรบด้วยกัน อาจจะเคลียร์กันได้เข้าใจได้ว่าให้หยุดยิงเพื่อจัดการหน้าแนว สองข้อตกลง ที่บอกว่าจะมีการเจรจาระหว่างผู้นำเหล่าทัพ ระหว่างทัพภาคที่หนึ่งทัพภาคที่สองของไทยและทัพภาคที่สี่และทัพภาคที่ห้าของกัมพูชา ผมนี่มั่นใจ ถ้าคุยในระดับผู้นำเหล่าทัพผมเชื่อมั่นว่าทหารไทยไม่ยอมแน่นอนพี่น้องครับ จะให้หยุดยิงเฉยๆไม่ได้การได้เปรียบที่ทหารไทยถือความได้เปรียบอยู่ มันต้องประนาม ภูมิธรรมไปวันนี้มีหน้าที่เดียวอย่างนั้น คือเอาหลักฐานว่ากัมพูชายิงใส่โรงพยาบาล เอาหลักฐานที่กัมพูชายิงใส่พลเรือนเอาไปให้อันวาอิบราฮิมดูเอาไปให้ซุนมาเนตดูเอาไปให้สหรัฐดูเอาไปให้จีนดูแล้วประนามกัมพูชาว่าคุณเป็นอาชญากรสงครามระหว่างประเทศ นี่คือภารกิจเดียวถ้าบินไปวันนี้ แต่วันนี้ไม่ใช่ ไปรับเงื่อนไขเขามา ไปรับเงื่อนไขหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขได้ไง น้องนักเรียนตายคาอ้อมอกแม่ที่เซเว่นในปั๊มน้ำมันนะ มันอยู่ในแนวสู้รบไหม ทหารที่สู้รบล้มตายไม่เป็นไรแต่นักเรียนเขาไม่รู้เรื่อง เขาไปซื้อของในเซเว่นเพราะนึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย คนที่อยู่โรงพยาบาลก็คิดว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยตามหลักสากล แต่กัมพูชายิงมาใส่ คุณไปยอมรับเงื่อนไขหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไร ผมถึงบอกว่าถ้าเราเข้มแข็งการเมืองเข้มแข็ง เราต้องสร้างเงื่อนไขให้กัมพูชาบินมาเมืองไทยแล้วมาขอโทษคนไทยที่นี่ แต่การเมืองมันอ่อนแอ บินไปเจรจาหรือบินไปรักษาผลประโยชน์ของทักษิณกันแน่ภูมิธรรมเวชยชัย ข้อสองคือให้แม่ทัพเจรจาพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้า วันนี้ต้องให้กำลังใจแม่ทัพว่าอย่าไปยอมกัมพูชาใช่ไหมพี่น้องครับ ข้อสาม ให้กลับมาประชุมคณะกรรมการภูมิภาค จี บี ซี ที่เราเคยไปชุมนุมประท้วง ครั้งล่าสุดที่มาประชุมที่เมืองไทยจำได้ไหม ปัญหาก็คือว่าภูมิธรรมไปยอมรับได้อย่างไรข้อสาม เพราะอะไรพี่น้องครับ ประชุมคณะกรรมการร่วม จี บี ซี หรือ เจ บี ซี หรือ บี บี ซี ก็อะไรก็แล้วแต่สามเงื่อนไขสามกลุ่มนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไข เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ยอมรับอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไง ดังนั้นไทยกำลังรบได้เปรียบเพื่อดำเนินการตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่ฝ่ายการเมืองไปยอมรับเจรจาแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ดังนั้นพี่น้องครับ แล้วต้องบินไปเจรจาที่กัมพูชาในข้อสาม ไปเจรจาวันที่สี่สิงหาที่กัมพูชา ผมถึงบอกว่าทหารได้เปรียบแต่การเมืองอ่อนแอ ถ้าเดินไปตามกัน ทหารได้เปรียบการเมืองก็ต้องแสดงความเข้มแข็งได้เปรียบด้วยตัดผลประโยชน์ออกไป แสดงความได้เปรียบไม่อ่อนด้อยทางการเมืองต้องเป็นผู้นำในการเจรจาระหว่างประเทศ คุณก็กดให้ซุนมาเนตมาประชุมที่เมืองไทยได้ใช่ไหม ถ้าเขาไม่มา ก็ไม่หยุดยิงก็แค่นั้น ต้องแสดงการได้เปรียบระหว่างประเทศ ถ้าเขาไม่มาก็ เอฟ สิบหก ก็บินทิ้งไข่ทิ้งไข่ทิ้งไข่ไป ทหารกดได้เปรียบการเมืองก็ต้องได้เปรียบ นี่เป็นสมการการเคลื่อนการสู้รบระหว่างประเทศ ไม่ใช่ซาดิสอะไรพี่น้องครับเพียงแต่ว่าวันนี้อธิปไตยของไทยเนี่ย มันถูก ลุกคืบเข้ามาโดยกัมพูชาทหารกำลังจะเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาด ต้นเหตุมาจากอะไรล่ะ ต้นเหตุมาจากเพื่อนของทักษิณเล่นไม่ซื่อไอ้ที่คบกันมาสามสิบปี ไอ้ลุงของแพทองธารเล่นไม่ซื่อ ไอ้ครอบครัวเกียร์ที่มันดองกันเนี่ยอย่าลืมนะว่าหลานทักษิณแต่งงานกับหลานฮุนเซนอยู่ตอนเนี้ย จำได้ไหม หลานของทักษิณชินวัตร หลานของทักษิณผู้หญิงแต่งงานกับหลานฮุนเซน ที่อยู่กัมพูชาอยู่เขายังไม่ตัดสัมพันธ์ดองกันนะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยเขาถามกันทั้งประเทศไงว่าสุดท้าย มันเป็นสงครามเพื่อรักษาผลประโยชน์หรือปิดบังความขัดแย้งทางผลประโยชน์ของไทยกันแน่ คุณออกมาอธิบายว่าเป็นการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาจึงไม่เชื่อกัน ดังนั้นการเมืองของประเทศไทยมันอ่อนแอลงเป็นการเมืองที่เดิมเดินตามเกมของกัมพูชา ไม่สามารถเป็นการเมืองที่ทำการพูดเชิงรุกได้ ทหารฝั่งของไทยรักษาอธิปไตย ทำการสู้รบเชิงรุก ลุกประชิดพื้นที่ได้เปรียบทั้งกำลังอาวุธได้เปรียบทั้งขวัญกำลังใจ แต่กลับมาฝ่ายหลัง มาฝ่ายการเมือง ทหารเสียขวัญกำลังใจ แม่ทัพภาคที่สองท่านถึงบอกว่าแกไม่รับคำสั่งใครเพราะโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ท่านหายไป ผมก็จะใช้ซัมซุงฮีโร่โทรไปหาก็ไม่ได้ ดังนั้น พื้นที่ได้เปรียบความมั่นคงได้เปรียบทหารได้เปรียบ ฝ่ายแนวหลังอย่าทำให้ทหารเสียเปรียบ อย่าทำให้ทหารเสียขวัญ แนวหลังมีใครบ้าง แนวหลังหนึ่งคือประชาชน แนวหลังหนึ่งคือฝ่ายการเมืองแต่วันนี้พอมองไปฝ่ายการเมืองนอกเหนือจากไม่ได้เปรียบแล้วยังทำลายขวัญกำลังใจของนักรบที่อยู่แนวหน้าด้วย ยังทำตัวทำลายขวัญไม่ใช่แค่ทำลายขวัญนักรบมันทำลายคำถามทำลายขวัญของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วย พี่น้องถามวันนี้กันทั้งประเทศหลังจากที่ได้ฟังผลการแถลงข่าวการประชุมร่วมที่มาเลเซียบอกมันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนการสู้รบมีความสูญเสียก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ทหารก็ไม่อยากเกิดความสูญเสีย แต่เราต้องแสดงความสูงข่มแสดงความได้เปรียบเชิงการทูต ถ้ากัมพูชาหยุดยิงมันก็ต้องมีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้างเช่นกัมพูชาจะยอมรับ ผิดในสิ่งที่ยิงมาสู่บ้านเรือนพลเรือนเป้าหมายพลเรือนหรือไม่ นี่มันเป็นคำถามใหญ่เพราะมันเป็นอาชญากรสงคราม ยิงใส่โรงพยาบาลยิงใส่ปั๊มน้ำมันยิงไปยิงใส่บ้านเรือนพลเรือน สิ่งนี้กัมพูชาต้องรับผิดชอบนะ ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร ใครต้องเข้มแข็งไปการเมืองต้องเข้มแข็งบอกว่ากัมพูชาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดเช่นนี้ก่อนมันถึงจะหยุดยิงกันได้ ไม่ใช่หยุดยิงแล้วไปเจรจา อยู่ดีๆเราถือปืนใหญ่ไปเจรจาเขาถือปืนแก๊ปไปเจรจาแล้วบอกว่าโอเคต่างคนต่างวางปืนอย่างนั้นเหรอครับพี่น้องครับ เราถือปืนใหญ่ได้เปรียบฝั่งนู้นถือปืนแก๊ปมา บอกว่าต่างคนต่างมีปืนวางปืนเจรจากันสงบดีกว่า แล้วคนที่ตายฝ่ายเราอะ ทหารไม่นับ เอาแต่สมมติยกทหารออกไป เอาพลเรือนนี่แหละพี่น้องครับ ความสูญเสียของบ้านเรือนล่ะเพราะเป้าหมายทางการทหารของเขามุ่งเป้ามาในสิ่งที่เป็น เป้าหมายทางพลเรือนทั้งสิ้น รัฐบาลคุณกลับไม่ปกป้องอธิปไตยของพลเรือนเลย คุณไม่ปกป้องศักดิ์ศรีและชีวิตของประชาชนเลย คุณต้องเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบเสียก่อน ไม่ใช่เงื่อนไขอะไรก็ ยอมรับยอมรับ แล้วนี่ต้องบินไปเจรจาถึงกัมพูชาด้วยไง มันกลายเป็นว่าวันนี้เราไว้ใจกองทัพแต่ไม่ไว้ใจรัฐบาล ซึ่งก็ไม่เคยไว้ใจกันมาเลย ไม่ไว้ใจรัฐบาลตลอดสองปีที่ผ่านมา ดังนั้นพี่น้องครับ มันจึงเป็นเหตุความจำเป็นอย่างที่ผมบอก ขวัญกำลังใจแนวหน้าเขาจะสูญเสียเขากำลังรบอยู่ได้เปรียบในการรบแต่การเมืองฝั่งให้หยุดยิง แล้วผมเชื่อว่ากัมพูชาไม่หยุดด้วย ความเจ้าเล่ห์วันนี้ก็ส่งกำลังขึ้นมา จำนวนมากที่ปราสาทตาเมืองธม ดังนั้น สถานการณ์เราต้องยิ่งต้องแสดงความ แสดงออกถึงพลังของประชาชนในการปกป้องอธิปไตย อย่างที่ผมบอกแนวหลังมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งคือรัฐบาลเมื่อรัฐบาลไม่สามารถสร้างขวัญกำลังใจได้ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องในการแสดงออกปกป้องอธิปไตยของประเทศ นี่จึงเป็นเหตุที่บอกว่าวันที่สองเราต้องมาแสดงพลังกันให้มาก แสดงพลังไม่ได้บอกเป็นการชุมนุมทางการเมืองแต่เป็นการแสดงพลังของบ้านเมืองของแนวหลังที่ส่งกำลังใจสู่แนวหน้า สิ่งของยังมีความจำเป็นพี่น้องครับ สิ่งของยังไงก็ไม่ขาดเพราะถึงแม้สมมติเลยดีที่สุด พรุ่งนี้หยุดยิงถึงวันที่สองถึงวันที่สี่ แต่เราถอนกำลังไม่ได้นะ ทหารยังไงก็ถอนกำลังไม่ได้ ยังไงก็ต้องตึงพื้นที่ตึงแนวรบไว้ ดังนั้นเนี่ยทหารอย่างน้อยยังอยู่ในพื้นที่ สิ่งของส่งกำลังบำรุงบำรุงยังไงก็ต้องเดินทางเข้าไป ดังนั้นวันที่สอง มาแสดงพลังให้แนวหน้ากันให้มากในนามพี่น้องประชาชนสิ่งของก็ต้องเอามา เดี๋ยวมีรถของทหารมารอรับ จัดส่ง คัดแยกขึ้นรถเดินทางสู่พื้นที่ทันที ดังนั้นพี่น้องครับ สองมาแสดงพลังกันรัฐบาลทำให้รู้สึกมีคำถามว่าสุดท้ายอ่ะ รัฐบาลปกป้องอธิปไตยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนจริงหรือไม่ รัฐบาลปกป้องชาติปกป้องศาสนา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องประชาชนจริงหรือไม่ นี่คือคำถามใหญ่อะ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นต้องประสานใจประสานความร่วมมือของพี่น้องประชาชนกันเอง ประสานใจเอาใจมาร่วมกันเอาสิ่งของมาร่วมกันเพื่อส่งต่อสู่แนวรบด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยสงคราม การหยุดยิงเป็นสิ่งที่ดี มีความต้องการครับแต่หยุดยิงไทยต้องอยู่ในพื้นที่ อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย รักษาพื้นที่ของประเทศไทยไว้ให้ได้ ดังนั้น สองเจอกันพรุ่งนี้เราก็ไปที่กองทัพไทยที่แจ้งวัฒนะเราจะไปทุกเหล่าทัพละครับ เพื่อให้ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนได้ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย นี่คือสิ่งที่เราเห็นด้วยกับทหารนะ ต้องทำหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน เพราะสิ่งเหล่านี้คืออธิปไตยของประเทศคือประเทศไทย รัฐบาลปกป้องไม่ได้ทหารและประชาชนจะปกป้องเองครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันครับ